เอามาพี่น้องงั้นมาเลยเกมอันบาคาร่านะครับผมนะเป็นเกมบาคาร่านะครับเนาะก็มาที่ทุนที่ 1,000 นะครับมา ก็เห็นขอบาคาร่ามาหลายนะครับเนาะมาแล้วคอยจะเรียนเป็นนะครับอธิบายไปพร้อมนะครับ
Player 4แต้ม
ก็ห้องนี้นะครับผมนะก็เคยออกปิงปองมาแล้วนะครับเนาะ อ่ะต่อไปมันก็เป็นลูกทึบนะครับก็ไม่ต้องคิดอย่างไรเลยนะครับผมนะรอบต่อไปก็ใส่แดงไปเลยนะครับผมนะ
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
ก็ตามเค้าไพ่เขาแหละครับผม เพราะมันเป็นอันนี้พี่น้องมันเป็นปิงปองมาก่อนนะครับผมนะแล้วมันก็จะเป็นลูกออกสีไหนตามสีนั้นนะครับ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
ประมาณนั้นครับผม แล้วก็มีสีแดงนะครับเสมอ2นะครับเนาะอ่ะตามแดงไปก่อนนะครับผมนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
<coughs> เพราะเส้นไม้ขีดมันน่าจะตัดเป็นแดงนะครับ มาเวียเปิดมาเวียดอกนี้ว่ายังไงนะครับผมนะเวียเปิดงับออกมาดอกนี้ก็ไต่เอ๋เจ๊ครับผ
Banker 4 แต้ม Player 1 แต้ม
มหวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับเนาะ
Banker ชนะ
ออกตามความคิดเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมนะมันก็จะเป็นเค้าไพ่ไม่ขีดนะครับเงินก็จะเป็น3ตัด1นะครับผมนะก็ต่อไปสีแดงก็จะเป็นไม้ขีดสีน้ำเงินนะครับก็ตามแดงไปก่อนครับพี่น้องเลย
เริ่มการวางเดิมพัน ผู้ติดตามโชคดีทั้งตัวคุณนะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที
<coughs> ก็เล่นวินมาติงเกลไปเลยแล้วกันนะครับขอใส่หมดไปเลยเนาะอ่ะลุยครับผม
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
ก็มันมีอันนี้นะครับพี่น้องมันมีอันแดงเสมอมา 2อันนะครับผมนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แดงทะลุมา3แล้วมีเสมอ2นะครับอ่ะลองดูครับผม เวียเปิดมาเวียดอกนี้ว่ายังไงนะครับน้องเวียครับผมนะโอ้โหขี่ให้ดีวะ ของเขาว่าไงเอ้าดอกนี้เข้าเอา2แต้มก็เตะเก่งครับบ่
Banker 2 แต้ม Player 0แต้ม Banker ชนะ
<laughs> กำลังซีโวยไว้เนาะครับ <laughs> นึกว่า90โอ้ยแต่เก้า ถ้าเขาบวชบ่มีปัญญากินเนี่ยขี่ให้เติบนะครับ อ่ะต่อไปก็ใส่แดงไปต่อเลยนะครับเพราะมันมีเสมอมันติด2 อันนะครับเนาะในแนวความคิดนะครับอ่ะเทหมดเลยครับผม
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐียังเหลือเวลาอีก 10วินาทีนะคะ
เขาไพ่ ฮ่องกงนะครับมันมีแดงมาตัวหนึ่งแล้วก็เสมอ2นะครับผมนะต่อไปก็น่าจะเป็นแดงนะครับอ่ะเรารู้นะครับผมนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาน้องเวียเปิดมาดอกนี้ว่ายังไงโอ้โห9 9 ต่อ 7เอ้าเขาปอกแอครับผมเขาปอกแอครับผมเตะเจ้าครับ
Banker 3 แต้ม Player 5 แต้ม
ผมหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
Banker ชนะ
ได้คู่พร้อมเนาะครับเนาะ 6,000 ไปแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> สามตารู้เรื่องนะครับผมนะ ก็อย่างที่ข่อยบอกนะครับมันมีเสมอมา 2 อันนะครับผมนะมันก็น่าจะเป็นบึ้งกือไอ้มังกรนะครับเนาะอ่ะใส่ไปก่อนครับผม
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเอง ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
คือที่บ่เทเบิดแล้วครับผมดอกนี่
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ
ถ้าเทเบิดกัน คันเล่นบ่ถือก็จะเสียดายนะ <laughs> อ่ะผมว่ามันจะเป็นมังกรนะครับผมนะมันต้องเงาแท้ๆเลยนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มันไม่น่าจะเป็นบึ้งกือนะครับเนาะห้องนี้ก็แดงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เวียเปิดมาครับผม อุ้ยเฮ้ยได้คู่ได้คู่พี่น้องดอกนี้ว่ายังไงน้องเวียเปิดมาดอกนี้ว่ายังไง สวยแล้วสวยแล้วพี่น้องอ้ายเต็มเกียครับผม
Banker 8 แต้ม Player 6 แต้ม
6 ต่อ 8ก็หวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องเลย <laughs> หวานเจี๊ยบอีหลีครับผม
Banker ชนะ
นั่นเห็นว่ามันจะเป็นมังกรแต่ที่หวานที่ เอาที่แตกหมื่นไปแล้วครับผมทุน1,000 เดียวนะครับเนาะไปกันต่อครับผม
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
ปั๊มไปเลยนะครับผมนะ เนี่ยตาเนี่ยผมยังระแวงอยู่นะครับตาเนี่ยผมว่ามันต้องตัดนะครับ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาทีต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
แต่ไม่รู้ครับผมนะ พี่น้องก็เห็นไอ้ บึ้งกือมายาวๆบ่บึ้งกือยาวๆเนี่ย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มังกรยาวๆเนี่ยถ้ามันออกมังกรแล้วเขาไปสวนนี่ตายอย่างเดียวเลยครับพี่น้องอีนี่จะไปหาสวนครับผม ตามได้ก็ตามไปก่อนครับผม โอ้เสมอพี่น้อง
Banker 2 แต้ม
เอ๋มแกก็บอกได้เสมอเสยเนาะครับเนาะอ่ะ
Player 2 แต้ม
เริ่มนี้เสมอมากันแล้วครับพี่น้อง <coughs> เริ่มที่เป็นมังกรแล้วครับพี่น้องเริ่มจะเป็นบึ้งกือแล้วนะครับตอนนี้นะครับเนาะผมว่ามันต้องตัดนะครับตาหน้าเนาะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ถ้าใส่แดงไปก่อนนะครับ
มาชนะด้วยกันนะคะ
อย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามันมา สไตล์มังกรแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปหาตัดมันนะครับผมนะ
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐียังเหลือเวลาอีก
ถ้าไปตัดไม่ถูกจังหวะนี่ผมบอกเลยนะครับผมนะว่าตายครับผมสวนคนเล่นสวนก็สวนจนตายครับจริงๆบาคาร่านะครับเนาะ
สู่การวางเดิมพัน
น้องแว่เปิดมาดอกนี้ว่ายังไงนะครับผมนะน้องแว่เปิดมาดอกนี้ว่ายังไง มับ มับมับ โอ้ยเจอป๊อกเก้าเหยียบหัวกินพี่น้องได้คูนะครับเนาะโอ้
Player 9 แต้ม
ยสั่งหลายครับผม
Player ชนะ
เขาป๊อกแปดเจอป๊อกเก้านะครับผม <laughs> โอ้คักอีดีแว่เอ้ยตัวแม่นนี่ดีวะ
เริ่มการวางเดิมพันมาชนะด้วยกันนะคะ
<coughs> มาพี่ <coughs> ตานี่น้ำเงินครับผม <coughs> ใส่น้ำเงินไปเลย <coughs> มา
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
วัดใจไปเลยครับผมพี่น้องมาบางนี่วัดใจไปเลยครับผม
โอกาสชนะไม่รอใคร
ถ้าถือก็เลิกครับผมถ้าไม่ถือก็เอาแค่1,800เนาะครับเนาะพอทุนมา1,100ครับผม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เพราะมันออกสีไหนตามสีเนี่ยไม่เข้าไฟอย่างสีมันนี่ไหมมันออกสีน้ำเงินมันก็ตามสีน้ำเงินไหม ดอกนี้น้องแว่เปิดมาหนาเก้าปอกปอกปอกดอกนี้ว่ายังไง หกแต้มเขาอยู่แล้วดอกนี้ว่ายังไงเอาแอฟแอครับผมแอฟแอครับผมเต็มเกียครับผมหวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องเอ้ย
Banker 1 แต้ม Player 6 แต้ม Player ชนะ
โอเค ครับผม ก็เอาละนะครับผมนะก็บ่ไปต่อแล้วครับผมก็ทุน1,000นะครับก็แตกมา13,000ก็เอาละนะครับผมนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ก็ประมาณนี้ครับผมการดูเข้าไพ่นะครับผมในการ
มาชนะด้วยกันนะคะ
สังเกตนะครับไปได้เราก็แยกย้ายกันดีกว่าเนาะไปไปไป
ยังเหลือเวลาอีก